สวัสดีค่ะ วันนี้จิตจะพามาตัดแต่งกิ่งทุเรียนเล็กนะคะ แต่ว่านะคะถ้าการที่เราจะให้ต้นทุเรียนเขาได้รับผลประโยชน์เนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าช่วงของ ระยะนี้เป็นหน้าฝนใช่ไหมคะ ถ้าจะให้ผลดีกับการกับต้นทุเรียนเนี่ย ก็คือว่าอ่าเราต้องให้ปุ๋ยทางดินเขามาก่อน ในช่วงของช่วงนั้นจะเป็นช่วงของใบเพสลาดของต้นทุเรียนนะคะ อันนี้ผ่านการให้ปุ๋ยทางดินมาแล้วก็สักประมาณสิบห้าวันนะคะตอนนี้ใบเขาได้ตันแล้วค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเหมาะกับการแต่งกิ่งเพื่อกระตุ้นการแตกใบใหม่ เพื่อรองรับสำหรับหน้าฝนนี้ค่ะ ค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะ ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งเราจะทำการอย่างไรค่ะนะคะ เราก็ต้องเข้ามาดูก่อนค่ะว่าต้นทุเรียนเราเนี่ยมันมีกิ่งหนาแน่นเพียงใดนะคะ แล้วเราก็จะเลือกแกะกิ่งที่มันไม่จำเป็นออกนะคะ เราก็ลองมาดูค่ะ ตั้งแต่ข้างล่างเลยนะคะว่าเราจะเอากิ่งไหนออกได้บ้างนะคะ ว่าตัดอันไหนดีอย่างนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าตรงไหนมันซ้อนกันแล้วหนาแน่นมากๆนะคะ ถ้าอันนี้ตัวจิตเองเลือกกิ่งนี้ออกค่ะ นะคะ ตรงเป็นจุดแรกอันนี้เป็นจุดที่สองเรามาดูในเรื่องของกิ่งชิดกันนะคะ และนี่ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะคะ นี่เป็นอีกกิ่งหนึ่งเขามีกิ่งนี้อยู่แล้วนะคะ กิ่งบนเนี่ยชิดนะคะ แล้วก็กิ่งเล็กกว่านะคะ เพราะฉะนั้นกิ่งนี้เราก็สามารถเอาออกได้เพื่อให้กิ่งนี้เนี่ยนะคะเขาได้โตขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ทับกันหรือไม่ซ้อนกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเอากิ่งนี้ออกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะนะคะ และเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่ลำดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นอีกนะคะ เห็นไหมคะว่าหนึ่ง สอง สาม สามกิ่งเนี้ยนะคะ อ่าก็จะเห็นว่าเขาซ้อนกันอยู่ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งชิด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าให้ตัดเราก็เอากิ่งนี้ออกนะคะ เพราะว่าชิดกันจนเกินไปนะคะ กิ่งนี้ไปทางโน้น กิ่งนี้มานี่ เพราะฉะนั้นเอากิ่งนี้ออกได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ นี่มีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกิ่งนี้ก็สามารถเอาออกได้อีกหนึ่งกิ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะนะคะ และสาเหตุที่เรานะคะ เมื่อกี้เราดูแล้วนะคะ สาเหตุที่เราเอากิ่งนี้ออกนะคะ ระยะห่างของกิ่งนี้นะคะ กิ่งบนนี้กับกิ่งล่างนะคะ ก็เป็นระยะห่างที่พอสมควรนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะแล้วก็นะคะเราพอเรามองเข้ามาที่ที่กิ่งเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเกยกันอยู่นะคะถือว่ามันซ้อนกันอยู่กิ่งบนเขาจะเล็กกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งเนี้ยก็นะเห็นไหมคะว่าใบเขาซ้อนกันทับกันอยู่ เพราะฉะนั้นกิ่งนี้เล็กกว่ามีการซ้อนกันกิ่งนี้ก็สามารถตัดออกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะเราก็มาดูนะคะใน ในระยะของกิ่งชิดใน ฉัตรบนนะคะก็นี่เลยค่ะ ค่ะทีนี้นะคะกิ่งนี้เนี่ยนะคะในระยะชิดของฉัตรนี้แล้วใช่ไหมคะกิ่งนี้นะระหว่างกิ่งนี้กับกิ่งนี้ห่างกันอยู่ มีกิ่งนี้ก็สามารถเอากิ่งนี้ออกได้เพราะว่ากิ่งเนี้ยมีฝั่งตรงข้ามของกิ่งนี้อยู่ก็จะเป็นคู่กันกิ่งนี้ห่างกับกิ่งนี้ เอากิ่งนี้ออกได้เลยค่ะ ค่ะก็ในในในมุมของฉัตรบนเนี่ยค่ะในยอดนะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่าเขาสามารถแตกกิ่งซ้ายกิ่งขวานะคะ ยอด ชูนะคะก็เราก็จะเอาไว้แบบนี้ก่อนเราจะยังไม่แต่งออกทั้งหมดเพื่อหนึ่งให้เขายังมีนะคะ สังเคราะห์แสงนะคะนำอาหารมาเลี้ยงแตกยอดแตกใบต่อ หลังจากที่เราแต่งกิ่งชิดออกแล้วเราก็จะมาดูในเรื่องของการที่เราจะแต่งกิ่งเล็กที่มันคอยแย่งอาหารนะคะจากกิ่งใหญ่เนี่ยนะคะออก นะคะกิ่งเนี้ยมันเป็นกิ่งที่ออกจากลำต้นนะคะแต่กิ่งเนี้ยเป็นกิ่งกิ่งที่อ่ามาแย่งอาหาร นะคะซึ่ง อ่าออกจากกิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นกิ่งนี้เราก็สามารถตัดออกได้นะคะ นี่เลยเราก็ตัดออกได้เลยค่ะ กิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะอันนี้เป็นกิ่งหลักใช่ไหมคะที่เราจะเอาไว้แต่กิ่งเนี้ยจะเป็นกิ่งที่คอยแย่งอาหารเพราะฉะนั้นกิ่งนี้เราก็สามารถตัดออกได้ นี่ค่ะ นะคะและอีกกิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็สามารถตัดออกได้เลยค่ะ นี่ อันนี้เราก็สามารถตัดออกได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งกิ่งนะคะก็คืออันนี้ มันก็จะทำให้เขาโล่งนะคะแล้วก็โปร่งดีนะคะแล้วก็แต่โตเร็วนะคะค่ะ กิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก็สามารถตัดออกได้ นี่ ค่ะและอีกหนึ่งกิ่งคือกิ่งนี้เราก็สามารถตัดออกได้เลย ค่ะและอีกหนึ่งกิ่งคือกิ่งนี้ค่ะที่ ต้องตัดออก นี่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ถอยออกมามองค่ะ มามองอ่าข้างนอกก่อนว่ากิ่งไหนบ้างนะที่มันยังนั่นอยู่เราสามารถจะตัดแต่งกิ่งไหนเพิ่มอีกนะคะ